Hello guys วันนี้นะคะมาถึง อี พี ที่ เก้า แล้วครูปิ่นมีเทคนิคการทำข้อสอบดีๆ มาแบ่งปันเด็กๆกันด้วยค่ะ พร้อมไปชมกันหรือยังคะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโมจิในรายการตีโจทย์แตกอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาในบทเรียนเรื่องระบบประสาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูโจทย์กันเลยค่ะอ่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดใดจัดเป็นกลุ่มที่มีสมองจำพวกแรกนะคะกอไก่พารามิเซียม ขอไข่ไฮดรา คอควายพลานาเลีย หรืององูแมลงข้อนี้เนี่ยคำตอบที่ถูกต้องคือกลุ่มของพลานาเลียค่ะ ตอบข้อคอควาย อ่ะมาดูพารามิเซียมกันนะคะ พารามิเซียมเนี่ยไม่ได้จัดเป็นกลุ่มที่มีสมองนะคะ ก็คือเขาไม่มีสมองเลยนั่นเอง ไฮดราก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแมลงเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มแรก แต่พานาเลียต่างหากเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกแรก ซึ่งเขาเนี่ยจะมีระบบประสาทเกิดจากการรวมของเซลล์นะคะ จนเป็นปมประสาทนั่นเองค่ะ เราเรียกปมประสาทนี้ว่าแกลงเกียร์ อ่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่แทนสมองนะคะ จึงตอบข้อคอควายพานาเลียค่ะ มาต่อข้อที่สองกันเลยนะคะ เด็กๆ ข้อใดคือศูนย์กลางระบบประสาทของมนุษย์ที่ถูกต้องกอไก่สมองและไขสันหลัง ขอไข่เซลล์ประสาทและใยประสาท คอควายสมองและเซลล์ประสาทหรืององูเดนไดรท์และแอกซอนค่ะ อ่ะ เรามาดูทำความรู้จักในตัวของคำอื่นๆ นอกจากคำว่าสมองแล้วก็ไขสันหลังก่อนเนาะ คำนี้นะคะคือคำว่าเซลล์ประสาท ใยประสาท เดนไดรท์ แล้วก็แอกซอน ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในเรื่องของระบบประสาททั้งหมดเลย โดยศูนย์กลางของระบบประสาทมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะคะ ก็คือสมองแล้วก็ที่ไขสันหลัง ซึ่งไขสันหลังเราก็มีประสาทอยู่ด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือข้อกอไก่สมองและไขสันหลัง แต่ขอขยายความนิดนึงว่าเซลล์ประสาทคืออะไร อ่ะ ถ้าเราเจาะลึกลงไปเนี่ยเซลล์ประสาทสามารถแบ่งออกต่อได้อีกสองอย่างนะคะ ได้แก่ตัวเซลล์เอง อ่ะ แล้วก็ใยประสาทค่ะ ซึ่งตัวเซลล์เองเนี่ยจะพบที่นิวเคลียสแล้วก็ไซโตพลาซึมนะคะ ส่วนตัวของใยประสาทเนี่ยก็แบ่งต่อได้อีกสองประเภทได้แก่ เดนไดรต์ แล้วก็แอ็กซอนเป็น choice ข้ององูนั่นเองก็คือเป็น subset ต่อไปนะคะ ส่วนเจ้าตัว เดนไดรต์ นี้นะคะจะทำหน้าที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ในอันเมื่อกี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าตัวแอ็กซอน แอ็กซอนเนี่ยทำหน้าที่ตรงกันข้ามกันกับเดนไดรต์เมื่อกี้คือนำกระแสประสาทเข้าใช่ไหมคะ ตัวของแอ็กซอนเนี่ยคือนำกระแสประสาทออก จาก ตัวเซลล์ โอเค ดังนั้นเนี่ยข้อที่สองนะคะ ศูนย์กลางระบบประสาทของมนุษย์เนี่ยจึงมีอยู่ด้วยกันสองอย่างก็คือสมองแล้วก็ไขสันหลังตอบข้อกอไก่ค่ะ มาต่อกันข้อที่สามนะคะ สิ่งมีชีวิตจำพวกใดมีการพัฒนาของสมองที่ดีที่สุด อ่ะ กอไก่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขอไข่สัตว์เลื้อยคลาน คอควายสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และงองู กลุ่มสัตว์จำพวกปลาค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการพัฒนาสมองนะคะ เกิดขึ้นหลายประการมากๆ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยหยักในสมอง พฤติกรรม การเรียนรู้ แล้วก็ออกซิเจน สารอาหารที่เข้าไปเลี้ยงสมอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีผล ต่อความฉลาดพัฒนาการของสมองนะคะ แล้วก็ในส่วนของพัฒนาการสมองเนี่ยในสิ่งมีชีวิตที่มีที่เป็น แบ่งจากกระดูกสันหลังเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกัน ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการพัฒนามากที่สมองส่วนหน้า ดังนั้นจึงมีวัดขนาดได้เมื่อเทียบกับตัวนะ อ่ะ แล้วก็ขนาดเนี่ยก็จะใหญ่ พื้นที่ผิวของสมองส่วนหน้าก็จะใหญ่เช่นกัน โดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการที่ มากที่สุดอ่ะดังนั้นเนี่ยสมองส่วนหน้าเขาจึงใหญ่ที่สุด สมองส่วนหน้า มีพัฒนาการมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ สัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นเนาะเวลาพัฒนาการของเขาเนี่ย สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็การเจริญเติบโตที่น้อยที่สุดเนี่ยของสมองส่วนหน้านะคะ ในกลุ่มของพวกปลาเนี่ยก็จะน้อยที่สุดเลย ดังนั้นเนี่ยเราจึงตอบข้อกอไก่ค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีพัฒนาการสมองที่ดีที่สุดนะคะ โอเค มาต่อกันข้อที่สี่รัวๆเลยนะคะ ถามว่าปัจจัยใดมีความเกี่ยวข้องน้อยที่สุดในการเพิ่มความฉลาดให้กับสัตว์ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วว่าสัตว์เนี่ยสามารถฝึกฝนกันได้ เนื่องจากว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย ความฉลาดของสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยไม่เหมือนกัน เมื่อกี้กล่าวไปแล้วถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีสมองส่วนหน้าที่พัฒนาการได้ใหญ่มากที่สุดเนาะ รองลงมาก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ปลาเนี่ยน้อยมากๆเลย ซึ่งปัจจัยใดที่เกี่ยวข้องน้อยที่สุดเลย กอไก่รอยหยักบนพื้นสมอง ขอไข่ปริมาณสารอาหาร คอควายแก๊สออกซิเจนที่มาเลี้ยงสมอง หรืององูน้ำหนักของสมอง ข้อนี้ตอบข้อ งองูนะคะ น้ำหนักของสมอง ซึ่งน้ำหนักเนี่ยไม่ได้มีผล น้ำหนักของสมองเนาะ ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ย น้ำหนักของสมองโลมาเนี่ยใหญ่จังเลย ใหญ่กว่ามดอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่สามารถนำมา support หรือสนับสนุนการเพิ่มความฉลาดให้กับสัตว์ได้นะคะ แต่รอยหยักในสมอง บนพื้นสมองเนี่ยเกี่ยวข้องยิ่งหยักมากเนี่ยก็หมายความว่ามีความฉลาดมากขึ้นเนาะ รวมถึงปริมาณสารอาหาร แก๊สออกซิเจนที่มาเลี้ยงสมอง พวกเนี้ยส่งผลทั้งหมด รวมถึงอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือพฤติกรรมการเรียนรู้ประสบการณ์ พวกเนี้ยจะทำให้เพิ่มความฉลาดให้กับสัตว์ แต่น้ำหนักของสมอง ไม่ได้มีการเพิ่มความฉลาดให้กับสัตว์นะคะ มาถึงข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายใน อี พี ที่เก้า แล้วนะคะ ตามทันกันไหมเอ่ยที่เรียนรู้กันมาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งอ่ะ เรามาถึงข้อที่ห้าแล้วนะ ถามว่าข้อใดเรียงลำดับการส่งกระแสประสาทจาก reflex action ได้ถูกต้อง อ่ะ กอไก่สมองไปไขสันหลังกล้ามเนื้อเรียบ ขอไข่ไขสันหลังไปสมองแล้วก็กล้ามเนื้อเรียบอีก คอควาย sense organ sense organ คืออวัยวะรับสัมผัสนะคะ อาจจะเป็นมือเท้าแขนขาใดๆนู่นนี่นั่นไปที่กล้ามเนื้อลายอ่ะแล้วก็ต่อไปที่ไขสันหลัง หรือจะเป็นข้ององู sense organ ไขไปไขสันหลังและกล้ามเนื้อลายอ่ะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ข้อนี้ตอบว่า งองูนะคะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่า reflex action หรือการกระทำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน การรับสัมผัสของอวัยวะสัมผัสตรงนี้ จะส่ง จะมีผลส่งผลไปยัง impulse คล้ายๆกับระบบ เอ เอ็น เอส นะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าอวัยวะรับสัมผัสตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายเนี่ยก็จะมีอวัยวะพวกแขนขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอวัยวะ รับสัมผัสก็จะส่งผลไปที่ไขสันหลังแล้วค่อย ตรงดิ่งไปที่กล้ามเนื้อลายแล้วมันก็ค่อยกระตุกอย่างเช่นแบบว่า เราเนี่ย เดินเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเหยียบตะปูฟุบ sense organ ตรงนี้ก็คือเท้าของเราใช่ไหมคะเราก็ส่งไปปุ๊บโอ๊ยมันเจ็บจังเราก็เลยกระกระเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าเรามีการส่งกระแสประสาท reflex action ตรงเนี้ยตั้งแต่อวัยวะรับสัมผัสไปยังไขสันหลังแล้วก็ส่งไปที่กล้ามเนื้อลายเราก็เลยกระเด้งตุ๊บขึ้นนั่นแหละค่ะ
ข้อสอบที่ว่ายากก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงดูเทคนิคการทำข้อสอบจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ ฝากกดไลค์เพจและกดติดตาม YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้านครูปู้ของเราด้วยนะคะ